สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอของ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ สิบแปด นะ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อย พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ อืม แมงวันตัวนี้เข้ามาในห้องได้ไง มันมีปีกอะ เอ๊ะเอ๊ะ ไม่ ควร ครับเอาเรามา ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับอ่ะมาชมกันเลยนะครับลาวสตาร์วันนี้เมื่อวานนี้ออกสามเจ็ดแปดศูนย์ศูนย์นะครับเบิ้ลบ่อยจังเลยลาวสตาร์ภาคหลังเลย วันก่อนนั้นก็ ออกห้าห้าเจ็ดนะครับออกแปลกๆเนาะ วันก่อนนู้นก็ห้าหกห้าเลขหามแล้วก็พี่น้องสองสาม อืม ออกแปลกๆอยู่เหมือนกันแหละ เอาวันนี้จะแปลกหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ หกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ดนะ ครับ จุดไปก่อนนะครับไปก่อนนะ ยุงมันกัดนะลูก ยุงกัดหนู ยุงกัดยุงกัดกัดแล้วก็ ไปไม่ไหวกินเลือดเองเลย อืมโอเคครับ
อันนั้นไม่ได้เป็นรถไฟแต่กฎหมายอนุญาตให้ผู้ถูกกล่าวหาแสดงความคิดเห็น เขาก็แค่ทำตามสิทธิ์ของตัวเอง คือแก้ต่างให้ตัวเองก็เท่านั้น
จดทันนะครับจดทันเนาะ อ่าตามนี้นะครับชุดวินก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ชุดวินนะครับ ใครได้กินกับวิ่งกับลูดก็วิ่งกับลูดไปใครได้กินกับหากินกับ เจาะก็เจาะไปแต่เจาะไม่แม่นนะบอกไว้ก่อนให้ระมัดระวังนะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงเฮง เฮงเฮงเฮงนะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ